การครั้งหนึ่งในหมู่บ้านที่มีเสน่ห์แปลกตา มีหญิงสาวขี้สงสัยคนหนึ่งชื่อเอมิลี่บ่ายวันหนึ่งที่อากาศสดใสขณะที่เธอสำรวจห้องใต้หลังคา เธอก็บังเอิญไปเจอหีบเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น ข้างในเธอพบแผนที่ขาดรุ่งริ่งและมีเครื่องหมายแปลกๆมันพรรณนาถึงป่าที่น่าหลงไหลเหนือเนินเขา ความตื่นเต้นเกิดขึ้นภายในเอมิลี่ขณะที่เธอเดินตามเส้นทางคดเคี้ยวที่ทอดไปสู่ใจกลางป่าเธอหยิบกระเป๋าเป้สะพายหลังใส่ของว่างและไฟฉายลงไปเต็มๆแล้วออกเดินทางผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่โดยไม่ลังเล ขณะที่เอมิลี่เดินลึกเข้าไปในป่า ต้นไม้ก็ดูเหมือนจะโน้มตัวเข้าไปใบไม้ก็ส่งเสียงกรอบแกรบด้วยความลับ เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในสายลมกระตุ้นให้เธอก้าวไปข้างหน้า ทันใดนั้นเธอก็สะดุดเข้ากับพื้นที่โล่งที่ประดับประดาด้วยเห็ดเรืองแสง แสงอันนุ่มนวลของเห็ดเหล่านั้นฉายแสงอันน่าหลงไหล กลางทุ่งโล่งมีนกฮูกเฒ่าฉลาดตัวหนึ่งชื่อโอลิเวอร์คอยให้คำแนะนำ เขาอธิบายว่าป่ากำลังถูกมนต์สะกดและมีเพียงวิญญาณที่กล้าหาญเช่นเอมิลี่เท่านั้นที่จะทำลายมันได้ ด้วยความมุ่งมั่นที่เพิ่งค้นพบใหม่เอมิลี่จึงเดินหน้าต่อไป ขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า แต่งแต้มท้องฟ้าด้วยสีชมพูและสีทอง เอมิลี่ก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักดังก้องไปทั่วต้นไม้ ในไม่ช้าเธอก็ค้นพบกลุ่มพิกซี่ขี้เล่นเต้นรำอยู่รอบสนามที่ส่องประกายระยิบระยับ พวกเขาทักทายเธอด้วยเสียงหัวเราะและชวนเธอเข้าร่วมด้วย ด้วยความช่วยเหลือของพวกเขา เอมิลี่ได้เรียนรู้ความลับของป่าและได้รับของขวัญพิเศษ เครื่องรางวิเศษที่จะปกป้องเธอในการเดินทางของเธอเธอกล่าวคำอำลาเหล่าพิกซี่ด้วยความซาบซึ้ง และเดินทางลึกเข้าไปในใจกลางป่าต่อไป เอมิลี่มาถึงป่าที่มีต้นไม้โบราณตั้งตระหง่านเป็นวงกลมสมบูรณ์แบบ เธอต้องประหลาดใจที่ต้นไม้พูดได้เสียงของพวกมันประสานเสียงประสานกันพวกเขามอบปริศนาซึ่งเป็นกุญแจไขปริศนาแห่งป่าให้กับเธอ เอมิลี่ตั้งใจตั้งใจฟังและไขปริศนาด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต้นไม้เหล่านี้จึงมอบกุญแจสีทองแก่เธอซึ่งเป็นกุญแจชิ้นสุดท้ายที่จะทำลายมนต์เสน่ห์หัวใจของเอมิลี่พองโตด้วยความภาคภูมิใจขณะที่เธอขอบคุณต้นไม้อันชาญฉลาดและมุ่งหน้าต่อไป ในที่สุดเอมิลี่ก็มาถึงใจกลางของป่าที่น่าหลงไหลสถานที่ที่อาบไปด้วยแสงอันบริสุทธิ์ตรงกลางมีต้นไม้โบราณที่งดงามตระการตากิ่งก้านของมันชูขึ้นไปบนฟ้าเมื่อเธอเข้าใกล้ใบไม้ของต้นไม้ก็ส่องแสงระยิบระยับเผยให้เห็นมนต์เสน่ห์สุดท้าย ด้วยความกล้าหาญในใจเอมิลี่ใช้กุญแจสีทองและท่องคาถาที่เธอได้เรียนรู้จากต้นไม้พูดได้ป่าดูเหมือนจะกลั้นหายใจทันใดนั้นคลื่นพลังงานก็พุ่งขึ้นมาในอากาศขจัดมนต์เสน่ห์ที่ผูกมัดป่ามานานหลายศตวรรษ สิ่งมีชีวิตที่เคยหลับไหลตื่นขึ้นเสียงร้องอันสนุกสนานของพวกมันดังก้องไปในอากาศป่าเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและเอมิลี่รู้ว่าเธอได้ทำบางสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างแท้จริงด้วยหัวใจที่สำนึกคุณเธอกล่าวคำอำลาไปยังป่าที่น่าหลงไหล โดยรู้ว่าความกล้าหาญของเธอได้สร้างความแตกต่างขึ้นมา ดังนั้นเอมิลี่จึงกลับไปที่หมู่บ้านของเธอพร้อมนำบทเรียนและความทรงจำเกี่ยวกับการผจญภัยสุดพิเศษของเธอในป่าแห่งมนต์เสน่ห์เธอรู้ดีว่าไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ความกล้าหาญของคนคนหนึ่งสามารถนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอันมหัศจรรย์ได้